สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 9 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็นหวยฮานอยพิเศษ เมื่อวานนี้เข้า 2 ฮานอยนะ หลุด 2 ฮานอย ฮานอยพิเศษ 360 แล้วก็ 49 นะ ผมให้ 3 กับ 6 นะ ฟัน 3 ตัวฟันนี่ไม่มาเลย ฟัน 3 มา 6 เจาะเข้าเป็นตัว อยู่ใน 6 คู่อยู่นะ 60 นะ ตรงๆนะ อยู่ใน 6 คู่อยู่ ตรงๆเลย เมื่อวานนี้ผมได้ 367 นะ สูตรเม็ดเดียวนี่ผมก็ไปเอา 3 นะ ไม่มี 3 มาเลยเมื่อวานเนี่ย สูตรเม็ดเดียวผมเนี่ย หวยฮานอยปกตินะครับ 192 แล้วก็ 06 ออกตัวเดิมเนาะ ออกเหมือนฮานอยพิเศษเลย 0660 เข้าเด่น 6 นะครับนะ จอเข้าเป็นตัวเน้นนะ 6006 นะ ปกติเข้าเป็นตัวเน้นอยู่ อ่ะ 2 หลุด 2 ก็มาตามกันต่อ สู้กันต่อ มาเริ่มจากนอยแรกกันเลยเป็นหวยฮานอยกาซาดเด่นวันนี้ กาซาดนะครับ วันนี้ได้ 8 นะ 8 กับ 9 นะครับ ก็จะมี 85 86 84 95 96 ตามด้วย 94 ตัวกัน 82 92 80 กับ 81 ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ตัวเน้นก็จะมี 85 86 84 แล้วก็ 94 นะครับผม สำหรับนอยแรกนะครับ กาซาดก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับวันนี้4กับ5นะครับ4กับ5นะครับ 4 2 4 1 4 0 5 2 5 1แล้วก็50ตัวการ47 57 46นะ49 49นี่ออกไปแล้ว จะมาตัวเดิมไหมตัวเดิม49นี่ออก2งวดแล้วเนาะ เอา59แล้วกันนะ46กับ59นะ เอา59นะทุกคนนะ งวดนี้ผมให้4กับ5นะ ถ้าอยากเอาตัวเด่นมาจับคู่กันก็ได้นะ4 5นะ ตัวนี้นะครับก็จะมี42 41 40แล้วก็52นะครับ หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ หวยฮานอยปกติก็เหมือนกันเลย4กับ5 4กับ5นะครับมี4 4 9 4 0 4 1 5 9 5 0ตามด้วย51ตัวกันนะครับ48 58 46กับ47นะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี49 40 41แล้วก็59นะครับ ฮานอยนะครับปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอย VIP ขอให้เข้า3นอยด้วยนะวันนี้ นอยวีนะครับ วันนี้ก็จะเป็น4กับ5มี4กับ5มาแน่นอนก็จะมี48 49 40 58 59ตามด้วย50ตัวกันนะครับ42 52 46กับ41ตัวฟันนะครับเป็นเลข4ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี48 49 40แล้วก็59นะครับ หวยฮานอยนะครับผม สูตรแยกนอยเนาะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข3ตัวเลขวันนี้3ตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลข4เลข5แล้วก็เลข มี0กับ9เนี่ย0มา0 0ดีกว่า450นะครับพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ450ได้เลยนะ หรือเอามาจับคู่กันเองก็ได้นะเนี่ย จับคู่กันเองนะ45 40แล้วก็50นะครับนะ สำหรับแนวทางนะครับก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ